สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้กลับมาอีกแล้วฮะ วันนี้ผมจะมาแชร์ว่า เดี๋ยวเกมกำลังจะออกนะฮะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยมีทาง ที่จะได้ ชุดเพิ่มก็คือชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดที่จะมาจาก Twitch Drop นะครับTwitch Drop เดี๋ยวผมจะ cover ว่าทำยังไงถึงจะได้ของพวกนี้นะฮะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันง่ายง่ายมากจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะช่วยสำหรับคนที่ อาจจะหาห้องลำบากอะไรเงี้ยฮะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ ก็คือของพวกนี้เนี่ย คือเขาเรียกว่า Twitch Drop Twitch Drop ก็คือเราต้องไป watch ต้องไปดู live stream 1 ชั่วโมงครับ เราถึงจะได้ของแต่ละชิ้นเนี้ยออกมานะฮะ แล้วก็ของพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีเวลาที่เขา live stream แล้วพอเราเข้าไปดูเนี่ย ก็คือ 1 ชั่วโมง ก็จะได้ของชิ้นนี้โผล่เข้ามาใน Account ของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย คือผมเองผมเคย stream ใน Twitch นะฮะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันซึ่งช่องนี้เนี่ยของผมผมไม่ได้ใช้มาหลายปีมากแล้ว แต่ถ้าเพื่อคนไทยเพื่อ Emperor เนี่ย ผมจะเปิดให้ <laughs> มาลองใช้อีกทีนึงนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างแรกมาดูกันฮะ ก็คือช่องนี้ของผมเองAwakenFirsto นะฮะ ใน Twitch ไปกดติดตามก็ได้ฮะ ไปกด sub ก็ได้ แล้วก็จะได้ เวลาผม live stream เนี่ยโผล่ขึ้นมา ถ้าเกิดเป็นเวลาทำงานเนี่ย ก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็เปิด mute ไว้ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ก็จะได้ ของชิ้นนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา cover กันว่า ต้องทำยังไงแล้ววันไหนได้อะไรบ้าง โอเคนะครับ อย่างแรกครับ เราจะมาที่ drop จุด space marine -2.com นะฮะ ก็คืออันนี้จะเป็นเดี๋ยวเว็บไซต์เนี่ยผมใส่ไว้ในวิดีโอให้ หรือว่าจะไปกดเอาเองก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันต้องลิงก์ account กับ Twitch นะฮะ อย่างแรกคือเราต้องมี2 account คือ 1 คือ Twitch 2 คือ Pro นะฮะ ก็คือถ้าเรากดลิงก์ account เข้าไปเนี่ย มันจะไปโผล่ขึ้นมาในหน้าของ Pro ฮะจะเป็นหน้านี้เนี่ย ก็คือเรา sign up เข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอถ้าเรา sign up ไอตัว Pro เนี่ยก็คือซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบ <laughs> จะมา sign up อะไรพวกนี้เท่าไหร่ แต่ก็เพื่อ ชุดที่เท่ๆนะฮะ เราก็ต้องเอา ฉะนั้นพอตอนจบเนี่ย พอเรา sign up เสร็จแล้วเนี่ย ขวามือเนี่ย เราก็กดมาตรง setting ครับ Setting เสร็จปุ๊บเนี่ย เรามากดตรง connection โอเคนะฮะ พอมากดมา connection เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมากดTwitch ซึ่งของผมคือ AwakenFirsto แล้วผมก็จะทำ live stream drop ชุดพวกนี้ให้สำหรับคนไทยนะฮะ ก็ ทักกันมาหรือว่าก็คือผมก็เล่นคงเล่นทุกวันอยู่แล้วฮะ ก็คือหลังจากวันนั้นเนี่ยผม จะไลฟ์เข้ามาก็เข้ามาดูแค่นั้นนะฮะ แล้วก็จะได้ของเข้าไปอยู่ในเกมนะครับ ส่วนเราจะมาคุยเกี่ยวกับว่ามันมีอะไรบ้างดีกว่า วันแรกเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะมาบอกวันให้ มา อย่างแรกนะครับเป็น chain sword ฮะเป็นดาบครับ ดาบเลื่อยเนี่ย อันนี้จะ อยู่ที่วันที่ 4 ถึงวันที่ 16 นะครับ วันที่ 4 ถึงวันที่ 16 ก็คือมา watch stream live stream เท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่วิดีโอนะฮะ ในวันที่ 4 ถึง 16 1 ชั่วโมงเท่านั้นถึงจะได้ดาบนะครับ ส่วนอันที่ 2 นะครับเป็น Bolt Rifle นะครับ เริ่มวันที่ 17 ครับ ไปถึงวันที่ 30 โอเคนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย สำหรับไอ้ Power Glove กับไอ้ปืนอีกอันนึงเนี่ย ตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่มีให้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผม sign up ไปหมดแล้วล่ะ ฉะนั้นผมแค่กด live stream ทุกคนก็จะได้ของพวกนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Twitch นะฮะ ถ้ายังไม่ได้ติดตาม ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ live stream ใน Twitch มานานมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปขำๆกันนะฮะก็ ยังไงก็ช่วยๆกันแล้วกัน เราก็ช่วยกันเพื่อ Emperor แล้วก็เพื่อ Cosmetic ที่มัน ผมว่ามันก็เท่ในระดับหนึ่งนะ ยังไงก็ เราเจอกันครั้งต่อไปครับ